เราชาวนาแก่ ไปข้างนอกนั่งนาไม่มีไฟฟ้าก็อย่าไปวัดมันเลยเอ้าเราแพงเลยจับไปทำอะไร คุยกัน โอ้ดอกมาเดินชมงานพวกผู้ชายทั่วแอบไปทั่วคนหญิงแอบกลับมาเสื้อกระโปรงดูมันแมนเดินหูรอราไม่ต้องมายังมาสบตาลงใจดีเกิดจากตาอาจจะมาเดินสุราดื่มน้ำเงินสักเพื่อจะความรัก เพื่อตั้งใจตั้งใจพวกผู้ชายโลก โอ้ยคนที่ตาย กูเหลืออยู่ข้างเดียวเนี่ย
ต่อไปรักข้ามทองนะเหมาสองรอบนะจ๊ะจากเจ๊ปักนะคะนะเจ๊ปักบ้านเนินรถไฟนะคะ
โคตรเงียบเลยว่าทำ
เมื่อวานวัดไอ้นี่ก็เงียบเงียบตรงนู้นอ่ะ ตอนวัยรุ่นไปจอดอ่ะ
ถึงเนิน
เรารู้ตอนสาวๆไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลบ
เอออย่างเงี้ยนะมันจะสึกเนี่ย
เนี่ยปะแป้ง
โอเค
แล้วสาว ดู ดื่มน้ำ
อื้อหือ
ถ่ายเลย
อื้อหือ แล้วที่จะปัดตอนที่ผมถ่ายทำไมเรา
ก็มันไม่บรรยากาศเออน้ำ
อย่าปัดนะเลยปัดนะปล่อยมัน
เออไม่สวยนะ
เอออย่างเงี้ยโอเคสงกรานต์คึกคืน
ชัดถ่ายชัดอยู่ เรายามเรียบ หาซื้อข้างเซเว่นกินนั่งเซเว่นเล่นเซเว่น เนี่ยแบบแป้งกันเนี่ยเนี่ย
นี่ไงดูอยู่ ตอนเมื่อกี้กำลังสวยเลยโอ้โห
ไม่เป็นไรแต่ไปตัดเดี๋ยวก็ตัดเอา ก็ใส่เข้าไป
เออ
เป็นไง
ไอ้นี่
เป็นไงล้างรถเยอะหน่อย
ไอ้ดำเนี่ย